เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผม <coughs> ก็ในคลิปนี้ผมจะไปเอาเกรดเดอร์มาทำงานก็แล้วกันนะผม ก็อืมผมรู้สึกว่ารถเกรดมันช้าป่ะนะผมเดี๋ยวผมไปเอารถเกรดเดอร์มาดีกว่านะระหว่างที่เอ่อระหว่างระหว่างที่ไปย้ายเกรดเดอร์นี่แหละเอ่อผมว่าทำงานเสร็จพอดี <laughs> รถเกรดก็ได้เสร็จพอดีทำเสร็จพอดีนะโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเกรดเดอร์นะผมไปวูนไปวูน ทำไมมันไม่วิ่งไปดิน้องโอ้แล้วผมเกลียดไอ้บ้านี้มากเลย ผมเกลียดหางไอ้ตัวนี้มากเลยทุกคนบอกตรงๆเลยนะ แม่งเอ้ยนะผม ไอ้หางใช้หางดำๆมันเออลากได้ผมใช้แล้วนะ ไม่ชอบไม่ชอบนะผม เยี่ยไหนไหนจะดิฟอยู่เรื่อยจะดิฟอยู่เรื่อยจักอะไร ใช้ใช้ความเร็วก็ไม่ได้นะใช้ความเร็วก็ไม่ได้บ้าบองจริงเลย โอเคสวัสดีครับก็ ตรงนี้มันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเนาะถนนหมู่บ้านนี่ ก็ ถนน ฝั่งนู้นถ้าข้ามสะพานจะเป็นเอ่อ อะไรล่ะมันจะเป็น มันจะเป็นไปไปโผล่ที่ ที่หน้าเหรอที่หลังเออที่หลังเมืองหนึ่งครับผมที่หลังเมืองหนึ่งนะแต่ถ้ามาเส้นนี้จะมาโผล่ที่ หน้าเมืองหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรารถเกรดเดอร์ออกมาก่อนนะครับ โอ้พูดเยอะหน่อย <laughs> เกรดเดอร์เกรดเดอร์โอเคโอ้ที่จริงเราย้ายเออวิ่งไปเลยก็ได้นี่หว่า เออรถเต็มว่ะรีบแห่เข้าดีกว่าอืมโอเค รถเต็มเหรอทุกคน <laughs> อืมโอเคโอเคไม่เป็นไรเอาเอารีบแห่เข้าไป ที่จริงเราขับไปเองก็ได้เราเราเออเอ้เราเราขี่เราขี่รถลากมาทำไมผมขับไปเองดีกว่านะครับโอ้โห บ้าบอจริงเลยไปขับไปเองดีกว่าครับผมไปนี่ครับผมดูมองภายในรถสวยๆครับผมนี่ จอยสติ๊กเนาะไม่มีพวงอะไรนี่โคตรดีนะผมโอ้โห เอ่อรุ่นใหม่ด้วยนะครับเนี่ยรุ่นใหม่ด้วยนะครับอืม ดีมากๆเลยครับดีมากๆเลย นะทุกคนนะ เอ่อซื้อไปใช้กันได้เลยครับผมซื้อไปใช้กันได้เลยนะครับคันก็ไม่แพงครับผมกี่ล้านก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่าสุดยอดนะผมว่าแพงกว่าแมคโครอีกเนี่ย โอ้ยมันมันก็วิ่งเร็วอยู่เออดีกว่าเราจะเอาไอ้รถลากบ้าบอนะ เออใช้ไม่เป็นประโยชน์นะผม เลี้ยวนิดเดียวก็สะบัดแล้วอันนี้อันนี้ไม่มีสะบัดก็เนี่ยไม่มีสะบัดเลี้ยวลงไปเนี่ยไม่มีสะบัด ไม่มีสะบัดเลี้ยวไปเลยนะครับหืม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห นี่ผมเราจะเกรดดินเลยนะผมไป มาถึงปุ๊บล่ำเลยครับผมมาถึงปุ๊บล่ำเลยนะครับ มาถึงปุ๊บล่ำเลยโอเคว้าวโอเคว้าว ว้าวโอเค เกรดเดอร์มาแล้วจ้าเกรดเดอร์มาแล้วนะครับผม จะให้ทำอะไรบอกได้เลยนะครับ แหมโอเคถอยถอยถอยเดี๋ยวผมก็จะล่ำเอ่อไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราวางผานดีๆแล้วผมปื้อเราจะตีผานให้มันกว้างๆนะผมแล้วก็วางลงครับผม อู้ โอ้โหที่จริงเกรดเดอร์นี่มันแรงมากนะมันขึ้นเนินแค่นี้มันสบายมากเลยนะครับ แต่บ้านนี้ไม่ขึ้นไม่ได้ เออโอเคเอาวางผานลงครับผมแล้วก็เกรดไปว่ามือ ดับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผมทำเสียงเอง อืดไปไปไปอืดได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไอ้น้องอืดได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมเกรดเดอร์ได้ไหม เมื่อมันจะพ้นเกรดธรรมดาไหมเนี่ยมันจะพ้นเกรดธรรมดาไหม ทุกคน เฮ้มันจะพ้นเกรดธรรมดาไหมเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นสีเขียวอยู่แล้วตรงนี้มันไม่มีหินจะมาเกรดทำไมเรามาเกรดตรงที่มีหินเนี่ย เออถอยโอ้โหมาเกรดตรงที่มีหินนะผมฝั่งนี้เออ แต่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 ถอยไปผมถอยไปเรื่อยๆนะผมเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับโอเค เอ๊ะเกรดเดอร์นี่มันไว้ใช้ทำอะไร ก็งึดอยู่นะผมก็งึด เออเนี่ยเอาเกรดไปเออเกรดไปวู โอ้โหทำไมพี่แกไม่แรงขนาดนี้ แรงๆหน่อยดิพี่เออนั่นแหละแรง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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันจะวิ่งเร็วทำไมเนี่ยนะ โอเคได้ไงมันก็เกรดได้อยู่นะครับทุกคนครับเออนี่ คือเกรดเดอร์มันจะเกรดแล้วมันจะเรียบนะมันจะเรียบมากเลยนะครับ โอเคเกรดไปเรื่อยๆนี่งานจะเสร็จแล้วเห็นไหมงานจะเสร็จแล้วเออ มันต้องอย่างงี้ดิน้องอืมเกรดเดอร์เนี่ยครับผมโอ้โหงานเกรดเดอร์เลยครับผมงานแบบนี้นะ งานเกรดเดอร์เลยนะครับโอ้โหโอเคเรียบร้อยนะผมก็เดี๋ยวถอยไปก่อน ทีนี้ผมจะสะบัดดินมาฝั่งนี้นะครับสะบัดดินเข้ามานะครับก็ปรับฐานให้มันเอียงๆนะผม ปรับฐานให้มันเอียงๆนิดนึงนะครับแล้วก็มาวางจอดตรงบริเวณนี้ครับผม อีเราก็วางฐานลงครับผมปึ๊บเราก็เดินมาเลยอู้ ก็เอียงๆเรียบร้อยผมงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้โห easy มากเลยครับเนี่ยผมก็เก็บมาเรื่อยๆครับผม ปรับฐานเอียงๆนิดนึงครับผมปึ๊บเนี่ยปึ๊บเนี่ยเห็นไหม อ่าแล้วก็เดินขึ้นเลยนะผมโอ้โห easy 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 มากเลยเฮ้ยเดินขึ้นไม่มีแรงเลยลูกพี่ โอ้โหเดินขึ้นไม่มีแรงเฉยเลยวะ โอ้โห อ๋ออันนี้มันจะปรับคืนนะผม อ๋อ โอเคผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะบดเลยแล้วกันนะผมเราเราจะบดไปเลยนะผม เบรกไว้ตรงนี้แหละเออจอดไว้ตรงนี้แหละจอดดิ แข็งแข็งโอเคเราจะบดเลยแล้วกันนะผมเราจะบดไปเลยโอเคนะครับ ก็รถบดสตาร์ทเครื่องเปิดสั่นสะเทือน รุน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 อ๋อคันนั้นยังเปิดอยู่นี่หว่า เอาสั่นสะเทือนคันนั้นยังคันนั้นมันยังไม่ดับเครื่องเลยเนี่ยโอเค โอ้โหคันนั้นยังไม่ปิดสั่นสะเทือนเลยผม <laughs> ผมว่าเครื่องพังแล้วมั้งป่านนี้ อ่าไปถอยถอยถอยโอเคถ้าถ้าเราจะจอดรถไว้เราต้องปิดสั่นสะเทือนนะไอ้คันนั้นยังไม่ปิดเลยนะ <laughs> โอเคผมป้าถอยมาถอยมาโอเคนะผมป้าถอยมาถอยมา โอเคผมปึ๊บแผ่นทานไปทีนี้เราก็จะเดินหน้าไปผมปึ๊บถอยมา อ้าว นะผมก็เดี๋ยวเอ่องานหน้าก็จะเป็นงานเอ่อลาดยางแล้วนะครับทุกคนครับ ก็จะไปเอ่อลากรถลาดยางมาแล้วนะครับนะครับผม ก็เป็นรถลาดยางนะผมแล้วก็รถบดอะไรมากมายไก่กองครับผม แม่ภารกิจนี้ทำยาวนานมากครับทุกคนครับ <laughs> สุดยอดจริงๆเดี๋ยวใส่ผมปึ๊บนะครับผมไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ แม่โอเคหักไปฝั่งนี้นิดนึงโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาคันนั้นไปนะผมเจ้าแคทนะครับเจ้าแคทอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ อ๋อเปิดสั่นสะเทือนอยู่นี่หว่า <laughs> โอ้ไม่ได้ปิดเลยครับผมสั่นสะเทือนนะครับแม่สุดยอดมากเลยรถคันนี้ เออไปเลยไปเลยลูกพี่ไปเลยอู้นบนไปเลยไปกันเลย ปูนไปกันเลยนี่ครับผม ก็บดมาแล้วผมบดมาเลยสองคันช่วยกันนะผมสองคันช่วยกันนะครับแน่ อีโอ้ยผมเกลียดไอ้บ้านี่มันหลุดมือมากเลยอ่าไอ้ตัวตัวเลี้ยวเนี่ย แหมถ้าได้ยินเสียงขูดหน้าจอขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ขออภัยขออภัยขออภัยนะครับผมไปถอยกันใหม่ครับ เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยไหนดูดิ อืมแปดนาทีแล้วโอเคนะผมน่าจะพอดีนะไปถอยใหม่ โอ้ ทำไมมันถอยช้างวะรถคันนี้อ่ะ ถอยช้าจริงๆนะทุกคนนะ ถอยช้ามากเลยอ่าปิดไฟหน่อยแสบตา <laughs> สว่างเกินนะผมแม่งสว่างชิบหายเลย โอเคผมจะไปฝั่งนี้นะผมปั๊บโอเคโอเคชนกันละชนกันละ ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าชนกันอย่าชนกันนะครับผม อีวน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 ไปผมไปครับปืนทีนี้ก็บดไปเลย ครับผมบดไปเลยบดไปเลยนะครับ มาโอเคบดไปบดไปเรื่อยๆผม บดไปบดไป บดไปบดไปบดไปแต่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  <laughs> ปัญญาอ่อนละเออเออหยุดพูดหยุดพูดหยุดพูด เออ โอเคเราเราจะจอดรถคันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็สลับไปขับรถคันนั้นนะผม สลับกันไปสลับกันมาอยู่ชาตินี้แหละนะครับ ว้าวนุนนุนนุนโอเคถอยถอย โอ้ตาตาตาโอเค โอเคไปแล้วผมทีนี้ก็จวดกันเลยนะครับผม ว้าว แทนแทนแทนนะครับผม ชิวๆสบายๆครับผมชิวๆสบายๆนะครับนี่ สบายสบายชิวๆชิวๆชิวๆ แต่แถวแต่แถวแต่แถวนะครับผมเบรกเอียกทำไมมันไม่เสร็จสักทีเนี่ย ทำไมมันไม่เสร็จสักทีมันเหลือตรงไหน <laughs> โอ้ยเสร็จสักทีพี่โอเคเราจะบดไปตรงนี้แล้วกันนะครับเออเสร็จสักทีเถอะน่าจะรอยนี้น่าจะเสร็จครับผม รอยนี้กลับไปน่าจะเสร็จนะหวังว่าพี่แกน่าจะเสร็จนะครับอืมโอเค ครับเอ๊ะเราไม่ได้เอ่ออันนี้เลยนี่หว่าเราไม่ได้ขุดบ่อขุมทรัพย์เลยนี่หว่า <laughs> เอาไงดีวะทุกคนขุดบ่อขุมทรัพย์ดีไหม อืมแต่ว่าไป เงินเราก็เยอะแล้วนะ ขุดบ่อขุมทรัพย์ไปสต็อกที่บ้านดีไหม อืมโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็เดี๋ยวมาขุดบ่อขุมทรัพย์กันเนาะนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ